อันนี้ประเพณีนี้จัดขึ้นเพื่อพิเลอแบบ เป็นประเพณีของหมู่บ้านเลย
อันนี้เป็นประเพณีแต่ปู่ย่าตายายได้พาทำมา ก็ได้ทำกันสืบทอดตลอดมา เพราะว่าเป็นปู่ตาที่ปกปักรักษาหมู่บ้าน ลูกหลานต้องการพิเลอ บางคนก็ได้โชคได้ลาภ ตามแต่โชคใผโชคมัน อันนี้
ลุงชวนเป็นคนริเริ่ม
บ่แม่นเป็นคนริเริ่ม ปู่ย่าตายายริเริ่มก่อน เฮาก็เลยสืบทอดต่อๆ เรื่อยมา เพื่อให้ลูกหลานได้ทราบว่าเป็นประเพณีนะครับ การเลี้ยงปู่ตาบ้านปีละเทื่อ อันนี้ก็เพื่อให้ลูกหลานได้ฮู้จักประเพณีวัฒนธรรมเก่าๆ ของปู่ย่าตายายของเฮาได้พาเฮ็ดมา เอา
นี่ก็จะเป็นประเพณีประจำปีของ
ประจำปี เฮ็ดทุกปี เฮ็ดทุกปี
ทุกปีนะครับ โดยนะครับ
เอา
ก็เป็นการขอฟ้าขอฝน
ขอฟ้าขอฝนนำ แล้วขอให้ลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุขนำ ทำมาค้าขึ้น หากินให้คล่องๆ ทุกผู้ทุกคน ถ้าผู้ใดได้มาเอ็ด มาบน มาหั้นแล้ว บางคนได้โชคได้ลาภ เขาก็มาเลี้ยง เลี้ยงมาตลอด ปู่ตาเฮาบ่เคยอดจักเทื่อ
ขอบคุณครับ